ฉลาดบุญยวัฒน์ แล้วตะกี้ไปขอพอท้อง
ครับ
ร้านอย่างเหรอ
บ่ฮู้บ่อ่านหนังสือบ่ครับ
มีกี่คนอยู่หันในร้านทอง
มีสามคนครับ
มีไผ่พ้อง
คนเฒ่าคนหนึ่ง
คนเฒ่าคนมีหญิงสอง
มีหญิงคนหนึ่ง
คนใส่แว่นคน
ครับ ลูกบ่าวเปิ้น
แล้วพอเปิดออกมาฮื้อมึงกระชากเลย
เอามาสามเส้นนั่นน่ะ
สามเส้นแล้วมึงกระชากหนีเลย
ครับ ติดเปิ้นดึงไว้แล้วเขาก็
ดึงไว้
ผมก็หนี ก็ก้อยหนีมาเนี่ยบ่ฮีบเด้
แล้วมึงป้าตำรวจก็
บ่ป้าให้ตำรวจสักคน
บ่ป้า มึงก็ขี่มาเพ่เลย
ขี่มาเฉยๆ เนี่ยครับ
เออ เอา
ไอ้หนุ่มชี้ตรงไหนเนี่ย มือวางยังไง
เอามือวางไหน มือวางไปเลย
สามเส้นกันเนาะ
ทองกี่เส้น 5 บาท
แล้วก็กี้ที่เขาไปร้านทองน่ะเขาไปงัดหรือยัง
วันนี้งานเด็กเข้าไปเลย
เข้าไปเลย
เข้าไปแล้วก็ เอาทองมาสามเส้นน่ะแล้วก็เพิ่นเอาจับแล้วก็หนีเลยว่ะ
เอาทองไปไหนกี้
ทองไม่ได้มา
บ่ได้มา
อยู่ที่ร้านน่ะ
บ่ทันได้มาสักคำ
ไม่ได้มาสักอย่าง
อ๋อจับมาแล้ว
ครับผมก็หนีก่อน
อ๋อเอาทองมาแล้ว
ทองไม่ได้มา
บ่ทองก็คืนเขาเนี่ย
ทองก็อยู่หั่นน่ะอยู่ที่ร้าน
อ๋อกี้เขาเอาทองคือพออะไรก็
เออทองก็อยู่ร้านน่ะผมดึงทองผมไม่ได้เอาทองมาสักบาทเลย
อ๋อเขาดึงไว้ก่อน
ครับสามเส้นครับ
เส้นกี่บาทน่ะบ่ฮู้
เส้นห้าเล่น5 บาทกับเส้น 2 บาทเส้น3
ป้า
บาท เออสามเส้น
อันนี้คือว่าเขาเข้าสิง
เพิ่นบอกผม
เพิ่นบอกไปเอา
เพิ่นอยู่ในร่างกายผมนี่แหละเพิ่นอ้วนตั้งบนมันไหนผม เพิ่นอู้ยัง
แล้วก็สายยางกับไฟ